มาถึงช่วงนี้คงต้องมาพูดคุยกันต่อคือดิฉันแอบสงสัยค่ะแล้วก็สนใจ นะคะเรื่องของการที่กลายมาเป็นคุณพ่อได้กลายมาเป็นคุณลูกกันได้ทั้งที่นี่ก็คือเด็กดื้อในสายตาคนหนึ่งเลยนะคะ ทำไมถึงต้องมองว่าเขาดูแยกยังไงจากเขาจากคนอื่นหรือยังไงเงี้ยค่ะว่าเอ้ยคนนี้มีสิทธิ์ที่จะกลับตัวกลับเนื้อกลับตัวได้
ผมดูจากความประพฤติแล้วก็ตัว body type แล้วก็เรื่องของการประพฤติตัวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เขามีพฤติกรรมอาจจะเป็นพวกก้าวร้าวนิดหน่อย เป็นไปตามเพื่อน ไม่ใช่ส่วนลึกๆของเขา
อืม
ไม่ใช่ส่วนลึกๆผมบอกว่านักโทษคนนี้ไม่ได้คนเลวหรอกเพียงแต่สังคมหล่อหลอมเขาเพื่อนเขาทำให้เขาเป็นแบบนี้ ในเมื่อเขาจุดเด่นในตัวเขาคือจุดด้อยของสังคม แต่เขาแสดงจุดเด่นในตัวเขาในกลุ่มนักโทษเนี่ยไอ้จุดด้อยในตัวเขาอ่ะมันเป็นจุดเด่นของนักโทษ
อืม
เลวร้ายแสบหัวหมอเจ้าเล่ห์เนี่ยอยู่ในตัวเขาหมดอ่ะ
เหมือนคำชมเลยนะคะแอล
ขอบคุณครับพ่อ
แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาเข้ามาวนเวียนผมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วเจ้าที่ก็ถามว่าผอ.ครับ แอลเนี่ยมันมีเรื่องทุกแดนบอกวนไปเรื่อยๆนั่นแหละ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่มันก็ต้องย้ายเรือนจำมันก็บอกอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องย้าย
เออ อืม
เรือนจำอะย้ายแล้วก็ไปอยู่คลองไผ่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาเจอแอลอีกรอบ ในรอบสอง
<laughs>
แล้วสุดท้ายผมก็เจออย่างนี้นะครับผมเจอแอลที่คลองไผ่ผมเจอนักโทษ
เออ ค่ะ
ที่ผมย้ายจากยะลามาไว้คลองไผ่
เออ
ผมเจออ้าวนี่มุสลิมมาอยู่นี่ได้ไงกระทันย้ายผมมานะครับ
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
แต่แล้วก็ผมไม่มีอคติกับนักโทษว่าจะเลวแค่ไหนก็ตามผมไม่เคยโกรธ
ค่ะ เออเออ เออ
ผมถือเป็นพฤติกรรมเพื่อความอยู่รอดของเขาในวันนั้น
อ่า
ในวันนั้นเท่านั้นแล้วเมื่อย้ายผมก็ลืมแล้วมาเจอหน้าอีกทีอ๋ออยู่นี่เองเหรอ
เออย้ายมาเองเลย
ยังเหมือนเดิมไหม
<laughs>
ค่ะแล้วในส่วนของแอลล่ะมองตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า
มันต้องอย่างนั้นคืออะไรพี่
คือว่าเราดื้อไหมเออ
เราเป็นเหมือนที่พ่อพูดไหมไงครับ ก็
หรือวัน
ถูกทุกข้อครับ
หรือวันนั้นแค่เราเพราะเราต้องจำเป็นต้องอยู่รอด
มันเป็นอย่างนี้พี่ คือด้วยเส้นทางชีวิตผมอะพี่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะพี่
อืม
มันก็ต้องมันดื้อมาตั้งแต่ข้างนอกอะพี่มันลุยมันบู๊มันเอาตัวรอดมันต้องใช้ชีวิตผ่านไปให้ได้อะพี่ มัน พอเข้าไปอยู่ข้างในมันก็เป็นเหมือนเดิมพี่
อืม
เราต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอด
อืม
พอเข้าไปถึงข้างในปุ๊บพอเพื่อนเยอะพวกเยอะเราก็ต้องสร้างอาณาจักร
อืม
สร้างอาณาจักรปึ้งมัน คุกมันต้องเอาตัวรอดพี่มันต้องแบบ จะพูดยังไงดีอะ เราเล็กไม่ได้พี่
อืม
คือเราต้องยิ่งใหญ่อย่างเดียว
อืม
ความคิดมันเพราะว่าเราก็มันหลายอย่างด้วยการปกครองด้วยพี่การโดนกดขี่ข่มเหงเรื่องในบ้านเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วยพี่คือเราเข้ามาปึ้งมันก็ตามระบบคุกอะพี่มันก็ปลูกฝังกันมาหลายอย่างแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ตามที่พ่อบอกเลย
อืม
มันก็ต้องเดินตาม ตามทางวัฏจักรของมันแต่อยู่ที่ว่า ใครจะอยู่จุดสูงสุดหรือว่าจะอยู่กลางหรือว่าอยู่จุดต่ำสุดแค่นั้นเองมันก็ต้องบู๊กันไปพี่เป็นเรื่องปกติ
อืม แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจากผู้ชายที่หูไม่อยากเจอเลยอะ เรารู้สึกเปลี่ยนความรู้สึกในใจว่าพ่อสอนอะไร
โหพี่ตอนแรกเขาย้ายแดนผมทุกวัน2 อาทิตย์เนี่ยมี5แดนใช่ไหมพี่
<laughs> เออเออเออ
ผมต้องอยู่2 อาทิตย์ย้ายมาแดนนี้พอ2 อาทิตย์ปุ๊บพอ2 อาทิตย์ย้ายอีกแล้ว
เออ
ผมก็เริ่มสงสัยว่าอยู่ดีๆทำไมผมถึงย้ายบ่อยจังผมก็ยังจับไม่ได้พี่ผมก็นั่ง
เออเออเออ
คิดกับตัวเองอยู่ผมนั่งมองนาฬิกาปุ๊บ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  ประมาณ4 โมงเดี๋ยวต้องมีเจ้าที่ขึ้นมาแน่เลยผมก็นั่งดูนาฬิกา ผมโดนย้ายไปสองรอบเลยพี่
เออเออ
ถ้า4 โมงโดนย้ายอีกแสดงว่าโดนวนแดนแล้วโดนวนแดนก็คือ
เออ
เราไม่สามารถอยู่แดนเดิมได้พี่เราต้องอยู่แดนละ2 อาทิตย์
อืม
ก็คือพ่อเขาสั่งไว้
อืม
ให้มันอยู่แดนนี้2 อาทิตย์ให้มันอยู่แดนนี้2 อาทิตย์ให้มันอยู่พอผมรู้เสร็จปุ๊บอ๋อผมโดนรอบที่3ปุ๊บมีเจ้าที่มามันผมเลยทีเนี้ยพี่
อืมอืม
ผมรู้แล้วว่าผมต้องโดนย้ายอีกตอนนี้ผมไม่ขนของไปแล้วหนัก
อืม
ไม่ขนของสัมภาระที่นอนผมไปปุ๊บผมก็ให้ทุกคนเตรียมไว้เลยผมก็ไปตัวเปล่า
อื
มาแบบหลิวเลยผมก็สบาย
มเออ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 
ผมก็สนุกกับตรงนั้นไปแล้วตอนนี้ผมมาเจอเพื่อน เพื่อนพี่น้องผมอยู่แดน5เยอะ
ค่ะ
ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปเจอเขาทีหนึ่งตอนนั้นผมน่าจะอยู่แดน4หรือเปล่าเพราะว่าผมย้ายจากแดน5ไป
ค่ะ
ผมก็เลยไปขอเขาปกติผมจะเรียกเขาพี่ วันนั้นผมไปอ้อนเขาผมก็ หัวหน้าดีครับหัวหน้าผมก็ เนี่ยผมขออยู่แดน5ได้ไหม
อืม
ผมมาสัญญานะว่าผมจะไม่ดื้อแล้ว
อืม
ผมไม่เกเรแล้ว
อืม
ผมขอหัวหน้าได้ไหม บอกมึงพูดจริงเปล่ามึงไม่เกเรจริงเปล่าบอกจริงผมรับปาก บอกอ่ะได้เดี๋ยวเขาจะจับผมย้ายไปแดน5แต่ขอให้ผมประพฤติความประพฤติดีขึ้นเพราะว่าผมดื้อมากอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยถามว่าหัวหน้าจะให้ผมย้ายวันไหนผมอยากย้ายพรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยเขาบอกได้เขาก็เหมือนให้ผมแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยอะไรกันเท่าไหร่ครับผมก็ ย้ายไปอยู่แดน5แล้วก็ผมก็โดนย้ายไป แล้วโดนย้ายเรือนจำไปครับก็เหมือนแบบมันอยู่ตาม
อืม
ผมตัดสินอะไรเงี้ยครับตัดสินแล้วผมก็ย้ายแต่จากนั้นมาผมก็ไม่โดนวนแดนเลยนะพี่
อืม
แล้วก็ประเด็นที่ผมถามพี่ถามผมว่าอะไรนะ
ถามว่าแล้วจุดไหนที่ถึงมาเปลี่ยนว่าเออเราอยากเชื่อฟังเขาขึ้นมา
คือตอนนั้นเราผมกับพ่อเถียงกันทุกวัน
อืม
แบบผมร้องเรียนร้องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาตีผมมันเป็นหลายอย่างอ่ะพี่มันเป็นหลายอย่างมากอ่ะซึ่งแบบว่าเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเพราะว่าเขาเป็นผอ.ส่วนควบคุมผู้ต้องขังอะ
อืมอืมอืม อ่าฮะ
เวลาเรื่องมาก็ต้องผ่านเขาแล้วผมก็ร้องเรียนคนนี้ตีผมคนนู้นทำนู่นทำนี่คือว่าผมโดนกลั่นแกล้งอ่ะพี่ ก็เลยเราก็เลยต้องเจอกันบ่อยมากมันก็เลยกลายเป็นการห้ำหั่นกัน
อืม
แบบ ไม่ชอบกันไม่ชอบกันไม่ชอบกันเพราะว่าอะไรอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
โดนตีร้องเรียนก็ผ่านพ่อเอกสารให้ญาติมาเดินเรื่องตามหน่วยงานอื่นๆก็ต้องผ่านพ่อพ่อก็เริ่มเหมือนแบบไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม
แล้วผมก็ ไปเกิดการยอมรับที่เรือนจำคลองไผ่ก็คือเรือนจำสุดท้ายผมแล้วพี่เพราะว่าผมย้ายไปประมาณ5เรือนจำ 5เรือนจำไปเจอ
อืม
พ่อที่คลองไผ่ ไปเจอพ่อที่คลองไผ่ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นพี่คือตอนแรกว่า ผมมาต้องตายแน่เพราะว่าคลองไผ่ในยุคนั้นที่ผมอยู่เนี่ยพี่มันมีการรับน้อง
อืมอืม
หนึ่งเลยมีการรับน้อง
ค่ะ
รับน้องก็คือหนักมากพี่ผมขอข้ามความหนักไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันรู้สึกเจ็บปวดยังไงก็ไม่รู้
อืม
ก็โดนปึ้ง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 ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ อยู่ลำบากอะไรลำบากทั้งหมดพอไปเจอพ่อปุ๊บ
ค่ะ
พอไปเจอพ่อพ่อมามันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกับผมด้วยแล้วก็เปลี่ยนแปลงกับ นักโทษทุกๆคนด้วย
อืมอืม
จากที่ เหมือนเทวดาเลย
ค่ะ
เหมือนแบบนักโทษทุกคนทั้งคุกคือเริ่มมีการกินอยู่ที่ดีที่สุดสบายมากขึ้น
อืม
กินดีอยู่ดีมากขึ้นทุกคนรีแลกซ์มี จัดกิจกรรมมาให้นักโทษผ่อนคลายเต้นบ้างอะไรบ้าง
อืม
จิ๊กโก๋ทำอะไรตัวลายๆผมเห็นตอนแรกเดินซับทรงเท่ๆพอเปิดเพลงโอ้โหเต้นแต๋วแตกเลยอะไรประมาณนี้ครับมันก็เหมือนเป็นการแบบรีแลกซ์ด้วย
<laughs> อ่า
ทำอะไรด้วยหลายๆอย่างครับแล้วก็ผมเห็นความเมตตาจากเขา
ค่ะ อืม
เห็นความเมตตาจากเขาอันนี้มันเป็นแบบ ภาพส่วนตัวเลยคือผมเคยท่องไว้ตลอดนะครับเหมือนแบบว่าเฮ้ยถ้าผมมีโอกาสปล่อยมาถ้าผมจะลองหาเขาว่าเขาอยู่ไหน
อืมอืม อืม
แบบว่าอยากประกาศเขาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบผมว่า เขาทำให้ผมเปลี่ยนความคิดอะพี่เหมือนแบบว่าเฮ้ยบางที ใหญ่กว่าก็การให้อภัยอะพี่
อืมอืม
การให้อภัยอะไรแบบ การที่เราใหญ่มากๆอะพี่ พอเจอปัญหาแบบเนี้ยพอเหมือนแบบพอเขาให้อภัยปุ๊บแล้วเราคิดแบบว่าบางทีคนเราก็ไม่ต้องร้ายมากก็ได้ด้วยบางทีแบบอะไรผ่านได้ก็ผ่านไปมีเมตตาพอเขามีเมตตาปึ้งจาก คนที่ไม่ยอมรับอะพี่มันก็ยอมรับเหมือนแบบว่าเฮ้ยทำไมอยู่จุดนี้เขาทั้งที่เขาฆ่าเราได้เลยนะทำไมเขาถึงไม่ทำ
อืม
ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเมตตาเรามากกว่าเนี่ยผมก็เลยแบบเกิดภาพสะท้อนแล้วก็เป็นความคิดติดตัวผมมาตั้งแต่วันนั้นนะพี่อะไรเงี้ย
แล้วที่ พูดเมื่อสักครู่นี้
นะ
ที่บอกว่าถ้ามีโอกาสได้เจอตัว อยากจะกราบสักครั้งหนึ่งเคยได้ทำหรือยังคะ
ยังเลย
เอาเลยมาวันนี้โอกาสดีเอาจัด เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเอาขออนุญาตขยับลักตะซอยให้หน่อยขอบคุณค่ะ ไม่ได้เตรียมมาเลยนะ โอ้
เป็นคนดีนะ
ครับ
ดีแล้วใช้ชีวิตดูแลครอบครัวไป ไอ้ที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ในชีวิตก็แล้วกัน
ครับ
อืม
ผมความคิดผมเปลี่ยนจริงพี่
อันนี้ ดิฉันไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะแต่
ความคิดผมเปลี่ยนจริงครับเหมือนแบบว่า
เออ
มันคนเรามันต้องมีเมตตามีการให้อภัยบ้างอะไรบ้างครับอย่าไปยึดติด
อืมอืมอืม
หัดปล่อยผ่านบ้าง
อืม
ทุกวันนี้ ผมใช้ชีวิตด้วยการปล่อยผ่านเลยนะพี่ ผมเนี่ยเป็นคนแบบแข็งกร้าวมากพี่แบบไม่ยอมเลย
ใจร้อนไม่ยอมคนเดี๋ยวนี้ช่างเลย
ร้อนมากพี่
เดี๋ยวนี้ช่างเลย
ร้อน ร้อนมากพี่
เออ
เดี๋ยวนี้แบบ ช่างมันเถอะ
<laughs>
ผ่านได้ก็ผ่านไป
เออ
ใครไม่รู้เรารู้อะพี่
เออเออ
เราไม่ต้องไปสู้รบกับเขาหรอก เรารู้ใจเราเองว่าเราเป็นคนยังไงเราก็ช่างมัน ผ่านให้อภัยได้ก็ไหนลองมาคุยเนี่ยเป็นไง
อืม
อ่ะ คุยกันสักสองสามรอบอ่ะถ้าคุยไม่ลงตัวก็แยกย้ายกันไป
อืม
เริ่มแบบเป็นคนมีเหตุผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม พ่อพ่อเธอเรียกพ่อตามเลยเนี่ยแล้วปรับเปลี่ยนยังไงคะกับคือหูดื้อขนาดนี้แรงขนาดนี้ ตายเป็นตายอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ผมมองนักโทษทุกคนเนี่ยแต่ผมไม่ได้มองว่าเขาชั่วนะมันเป็นวงจรชีวิตของเขาเอง
อืม
เขาทำอะไรก็ตามเขารับเองถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการให้โอกาสคนเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ดูเขาประคับประคองเขาเพราะว่า ครอบครัวที่อยู่ที่บ้านเขาต้องการรอรับลูกกลับบ้านนะเขาไม่ได้รอรับศพ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยถ้าเขาป่วยหนึ่งคนเราก็คิดเขาเป็นคนในครอบครัว เราก็ดูแลเขาให้เหมือนเขาอยู่ในครอบครัวเรา นะครับเพราะว่าผมอาจจะมีลูกเยอะไงครับ
อืม
เรือนจำบางเรือนจำก็ 5,000 กว่าจะ 6,000 คลองไผ่ประมาณ
โห
4,500 ในยุคนั้นนะครับแล้วถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แล้ว ที่มันพิเศษก็คือเรือนจำคลองไผ่เนี่ยเรือนจำกลางคลองไผ่ดูแลนักโทษที่ดื้อที่สุดในประเทศไทยครับ
ใช่ครับ
ส่งที่นี่หมดครับ
อ๋อเหรอ
ที่ไหนเอาไม่อยู่ส่งมานี่หมด แต่ผมมองว่าดูแลง่ายกว่าพ่อค้ายาครับ
เอ้าทำไมคะ
นักเลงคุยรู้เรื่องครับ
ใช่ครับ
คำไหนคำนั้นนักโทษในแดนที่แอลอยู่เนี่ยยกพวกตีกัน
อ่า
ผมเป็นผบ.เรือนจำ
เดือนห้าเดือนห้า
แดน 5ครับผมลืมไปว่าผมเป็นผบ.ครับเข้าไปก่อนเจ้าหน้าที่
เออ
พอเดินเข้าแดนไป นักโทษโยนไม้โยนอะไรทิ้งหมด แล้วก็ยุติเลยครับ
ทิ้งเลย เจอหน้าแบบไม่เอาเลย
กลัวกลัวกลัวท่านทำโทษหรือเพราะเกรงใจ
ไม่ เขาเด็กมันเรียกพ่อไปหมดแล้วอะพี่
อ่า
เด็กมันแบบนับถือไปหมดแล้วครับเขาเหมือนกับแบบไม่อยากแบบทำให้พ่อแบบผิดหวังบ้างอะไรบ้างครับเหมือนแบบพอพ่อมาปุ๊บแบบ
อื ม
คือใครก็ได้
พ่อมาแล้วพอพ่อมาแล้วปุ๊บเนี่ย
ใครก็ได้แต่คนนี้ไม่ได้นะ
อ่า
เอ้ยคนนี้ได้เต็มที่กูก็โดนตีวะเฮ้ยคนนี้โดนหนักหน่อย
อ่า
คนนี้ใช้สายยางมือมันจะรู้กันเลยครับแต่ถ้าคนนี้ปุ๊บโอ้ไม่เอาดีกว่า
เออ พอเป็นพ่อมาปุ๊บทุกคนโยนไม้ทิ้งกันหมด
ใช่ เพราะพ่อให้มาเยอะแล้ว
อืม
พ่อให้เยอะๆให้อะไรมาเยอะ
ไม่เพราะไม่อยากให้พ่อมีปัญหาหรือยังไง
มันเป็นการเกรงใจกันพี่ มันเป็นเหมือนแบบนักเลงกันเป็นอย่างเงี้ยครับวัยรุ่นจิกโกมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะให้กัน
เออ
คือเขาให้เรามาเยอะแล้วพี่ให้ความสบาย การกินการอยู่ดีขึ้น ทุกอย่างเขาให้เรามาเยอะแล้วแล้วนักโทษมันเป็นปากต่อปากพี่
อืมอืมอืม
คนนี้เป็นอย่างนี้นะ คนนี้เป็นอย่างนี้ มันจะปากต่อปาก มันจะกลุ่มต่อกลุ่ม แล้วมันก็จะให้กันเองโดยอัตโนมัติและในระบบบ้าน
แล้วเพื่อนๆที่เคยอยู่ในแดนนั้นเป็นยังไงกันบ้างชีวิตตอนนี้
ตอนนี้ไม่รู้เลยพี่
ไม่ได้ติดตามเลยไหม
ผมพยายามจะเข้าไปอยู่พี่เข้าไม่ได้
เจอไหม
ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปครับเข้าไปที่อื่นมากกว่า
อืม
เข้าไปเป็นวิทยากรกับพวกฝรั่งพระนครกับเอิญวัดใหญ่บ้างอะไรบ้างพี่
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสผมก็อยากเข้าไปคลองไผ่เพราะว่ามันเป็น จุดที่ทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ
แล้วเคยรับปากกับตัวเองไหมว่าชีวิตนี้จะไม่กลับเข้าไปอีก
เคยพี่ ไม่มีทางได้กินหมดแล้วพี่
<laughs>
ไม่มีทาง ผมไม่กลัวอะไรเลยพี่ตอนเนี้ย
เออ
ใส่กิ๊ก
นี่ <laughs> ใส่กิ๊ก
ไม่กลัว
ใช้หลักอะไรในการใช้ชีวิตหลังจากที่เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว
นี่เหมือนเดิมเลยพี่ ใจร้อนนอนที่แคบพี่อะไรผ่านได้ผ่านไปอยู่กับครอบครัวดีกว่าพี่
อืม
อยู่กับคนที่เรารักเพราะว่า อยู่ข้างนอกสบายที่สุดแล้ว เราไม่ต้องไป อยากมั่งอยากมีหรือว่าอยากอะไรมากไม่ต้องไปทำตัวเหมือนเก่าเงินสุจริตหายากแต่ก็ใช้สบายไม่ต้องระแวงหลังพี่
อืม
ไม่ต้องไปแบบทำตัวเหมือนเก่าได้เงินเร็วแต่ก็โดนจับเร็ว แล้วคนที่เรารักอะพี่คนที่อยู่กับเราครอบครัวเราก็ต้องหายจากไปทุกคนทุกคนทุกคนเหมือนที่เราผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมขอเลือกทางเดินแบบนี้ดีกว่า
อืม
เหนื่อยหน่อยแต่ก็สนุก ก็ใช้ชีวิตมันๆไปแต่ละวันแต่ก็
สบายใจกว่า
ใช่พี่ happy ครับอย่างน้อยผมก็หันมาเจอหน้าคนที่ผมรักผมก็โอเคแหละ
นะ แล้วท่านผบ.คะต้องเรียกคุณพ่อละค่ะนะคะ <laughs> อยากจะบอกอะไรกับแอลอยากจะบอกอะไรกับลูกๆทุกคนที่ผ่านการดูแลของพ่อมา
คือจริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะ การจะทำอะไรก็ตามให้คิดให้หนัก การ เข้ามาอยู่ในเรือนจำเราจะมองย้อนกลับไปว่าขณะอยู่ในเรือนจำเนี่ยมีใครดูแลเราบ้างคนนอก แล้วเมื่อมีโอกาสออกจากเรือนจำไปแล้วเนี่ยกลับไปดูแลคนเหล่านั้นให้ดีกว่าที่เขาดูแลเราเป็น10 เท่าถึงจะดี นะครับเพราะอย่างไรก็ตามคนเก่งอยู่ในคุก คนเก่งน้อยอยู่โรงพยาบาลคนไม่เก่งเลยอยู่วัดครับ เส้นทางนักเลงมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เองดังนั้น เป็นคนดีเถอะค่ะ <laughs> ชีวิตหลังลูกกรงไม่สวยงามบอกเลยเพราะดิฉันเองก็เคยเข้าไปช่วยงานในนั้นก็บอกเลยว่าเท่าที่เห็นก็คือ เหมือนจะดูแลดีนะแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้สบายเหมือนอยู่ข้างนอกหรอกถูกไหมคะชีวิตที่มีอิสระคือสิ่งที่ดีที่สุดดังนั้นจะคิดจะทำอะไรคิดให้ดีก่อนที่จะทำอันนี้คือเรื่องจริงและอยากให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำความดีด้วยนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มุ่งมั่นในการทำสิ่งที่ดีให้ได้รับเส้นทางการทำงานที่ดีต่อไปเพราะว่า ในปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วค่ะว่างานของทางราชทัณฑ์เองนะคะใครทำอะไรมันถูกแฉจริงๆนะ เดี๋ยวนี้มันง่ายมากกับการโดนแฉนะแต่ถ้าไม่มีแผลอยู่ยาวค่ะจริงๆค่ะยังไงวันนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับดร.มนตรีบุญนาคและแอลโอรสนะคะศรายุทธศรีกำเนิดค่ะที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณมากๆเลย
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการเคลียร์ชัดๆนะคะแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ